สบายดีพี่น้อง มื้อนี้เฮาก็มาไหว้พระขอพรอยู่วัดไทยเดนมาร์กพรหมวิหาร อยู่เมือง copenhagen วัดนี้ก็เดินทางสะดวกสบายพี่น้องเนาะ คันแม่นเพอลงมาจากสถานีรถไฟหัวลำโพง เว้าง่ายๆก็คือหัวลำโพงบ้านเฮานะ อยู่ในเมืองหลวง นั่งรถไฟมาก็ประมาณสัก 45 นาที นี่ข้างๆนี่ก็สิเป็นลานจอดรถสถานีรถไฟ นี่ลานจอดรถสถานีสเตรูด นี่เฮาก็ เดี๋ยวเฮาสิย่างเข้าไปเบิ่งเนาะว่าวัดไทยพรหมวิหาร วัดไทยเดนมาร์กพรหมวิหาร copenhagen นี่พี่น้องนี่ อันนี้เฮาก็ย่างเข้ามาภายในวัด นี่กะสิวัดไทยเดนมาร์กพรหมวิหารกรุง copenhagen นี่พี่น้องนี่ นี่คือวัดไทย นู่นอันนั้นกะตึกที่พักสงฆ์ พื้นที่ก็ใหญ่พอสมควรเนาะพี่น้องเนาะ มันกะสิมีคือบ้านเฮา เพราะว่ากฎหมายมันต่างเดียว อันนี้เฮากะย่างมาข้างในวัด โอ้ วัดกะร่มรื่นพี่น้องเนาะ ผู้ใดมาเที่ยวเดนมาร์กกะอย่าลืมมาขอพรเด้อ มาขอพรอยู่วัดไทยเดนมาร์กพรหมวิหาร นี่พี่น้อง อันนี้ก็เป็นสมเด็จพระสังฆราช นี่ สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ อยู่ญาโณ ทโย นี่พี่น้องนี่ เพิ่นกะนั่งอยู่หน้าวัด โอ้ บรรยากาศสุดยอดพี่น้องนี่ ต้นซากุระ โอ้ มีธรรมดานี่ต้นซากุระนี่ นี่บริเวณวัดกะ หลวงพ่อเพิ่นกะปลูกต้นซากุระ สุดยอดเลยพี่น้อง เดี๋ยวเฮาย่างเบิ่งเนาะ ภายในบริเวณวัด วัดไทยเดนมาร์กพรหมวิหาร นี่ โอ้ ร่มรื่นพี่น้อง ย่างเข้ามาข้างในนี่ นี่เฮากะมาไหว้ขอพรบริเวณรอบๆวัด นี่ อันนี้กะเสด็จพ่อ ร.5 ของเฮา นี่ข้างหลังวัดกะสิมีเสด็จพ่อ ร.5 โอ้ อันนี้กะต้นไม้โอ๊ก พระเจ้าวรวงศ์เธอ สมเด็จพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าโสมสวลี พระวรราชานัทธิดามาตุ ทรงปลูกวันอาทิตย์ที่ 8 สิงหา 2553 พี่น้อง ต้นโอ๊ก นี่ต้นโอ๊ก เพิ่นมาปลูกต้นโอ๊กพร้อมดิ นี่ เฮาก็ย่างมาข้างใน อันนี้ก็บริเวณในวัดไทยเดนมาร์กพรหมวิหารพี่น้อง อันนี้เฮาก็ย่างเข้ามาชมขอพร ผู้ใดมาเที่ยวเดนมาร์กก็อย่าลืมมาไหว้พระขอพรเด้อ อยู่วัดไทยเดนมาร์กพรหมวิหาร มีไกลจากเมืองหลวง นั่งรถไฟมาก็ประมาณ 45 นาที ถึงสถานีเลย ถึงสถานีก็ถึงวัดเลย นี่ครับ บริเวณรอบๆวัด เฮาก็ย่างมาข้างหลังวัดก็ โอ้ ร่มรื่นพี่น้องนี่ มีต้นซากุระ โอ้ ต้นซากุระอย่างงามเลย พุ้นนะ ดอกซากุระ ทั้งสีขาวและสีชมพู นี่ เฮาก็ย่างมา อันนี้ก็เป็นรูปขอพร หลวงพ่อหกพระองค์ โอ้ มียักษ์พร้อมตัวนี้ นี่ก็น่าสิอุโบสถ นี่ทางนี้ก็เป็นอุโบสถแหละ ที่ทางเอ็ดสังฆกรรมสงฆ์ นี่ เฮาก็ย่างรอบๆวัด นี่พี่น้อง อันนี้ก็อุโบสถ อันนี้ก็พระอุโบสถ นี่พระอุโบสถพี่น้อง เดี๋ยวเฮาก็ย่างไปเรื่อยๆเนาะ โอ้ วัดใหญ่พี่น้อง วัดใหญ่ ย่างเล่นรอบวัด ตอนเช้าๆ มื้อนี้กะบรรยากาศดีๆ พาพี่น้องย่างชมวัดไทยเดนมาร์ก copenhagen เดี๋ยวเฮาจั่งสิเฮาไปข้างในเนาะ เดี๋ยวพาเบิ่งบริเวณรอบวัดก่อน นี่ทางพี้กะ โอ้ ต้นไม้ใหญ่พี่น้อง ต้นไม้ใหญ่ อันนั้นกะบ่อนพักพระสงฆ์เพิ่น นี่ อันนี้กะบ่อนจัดกิจกรรม โอ้ ต้นโอ๊ก บรรยากาศดีพี่น้อง ตอนนี้ก็เป็นหน้าร้อนของทางยุโรปเพิ่น คนเขาเจ้ากะสิ คนไทยก็นิยมมาเที่ยว ก็มาเที่ยวหน้าร้อนนี่ล่ะพี่น้อง ตอนนี้เฮากะมาไหว้พระขอพรหลวงพ่ออยู่วัดไทยเดนมาร์กพรหมวิหาร นี่ก็ที่พักสงฆ์ ตึกสงฆ์ โอ้ สุดยอดพี่น้อง สุดยอด นี่คือวัดไทยในต่างประเทศ บางคนมีเคยเห็นว่าวัดไทยในต่างประเทศเป็นแนวเลอกะเป็นแนวนี้ล่ะพี่น้องนี่ อันนี้คือวัดไทยในต่างประเทศเด้นี่ มันกะสิมีใหญ่โตมโหฬารคือเมืองไทยแล้วเนาะ เพราะว่าระบบดินฟ้าอากาศมีคือเดียว คันสร้างคือเมืองไทยนี่ก็ผิดกฎผิดแผนผิดเมืองเขาเจ้า เฮาก็ต้องเฮ็ดตามแผนตามเมืองเขาเจ้าล่ะเนาะ บางคนอาจจะมีเคยมาสงสัย เอ๊ะ วัดไทยต่างประเทศมันสิคือวัดไทยในเมืองไทยบ่ มันกะมีคือแน่ คือแน่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็ถ่ายให้พี่น้องได้เห็น พี่น้องได้เบิ่งว่าวัดไทยในต่างประเทศเป็นแนวเลอ อันนี้ก็ โอ้ กุฏิสงฆ์พี่น้อง อันนี้ก็กุฏิสงฆ์ กุฏิสงฆ์ นี่ โอ้ งามงามพี่น้อง กุฏิสงฆ์นี่ เห็นบ่นี่ กุฏิสงฆ์ อันนี้ก็ต้นไม้ ต้นไม้แต่ละต้นเพื่อสิเกิดได้นี่ใช้เวลาจักปีเนาะ เพราะว่าหน้าร้อนมันมีแค่ 3 เดือนหนึ่งแหม โอ้ 3 เดือนหนึ่งกะฮ้อนปุ๊บกะออกใบปั๊บเลย นี่พี่น้อง ต้นไม้ใหญ่ อันนั้นก็สิเป็นหน้าวัด ทางเฮาหน้าวัด ก็สิมีลานจอดรถของเมือง คำว่าง่ายคือลานจอดรถของเมือง ผู้เลอมาขึ้นรถไฟก็มาจอดรถบ่อนนี้ละ มีแม่นฟรีเด้พี่น้อง ต้องเสียตังค์ เสียตังค์ เสียเงินเทศบาล เพราะเขาเจ้าก็สิเอาไปบริหารบ้านบริหารเมืองเนาะ เดี๋ยวเฮาย่างไปใหม่ เฮาย่างไปใหม่ เมื่อกี้เฮาย่างเร็วโพด พาเบิ่งซุบ่อนเลยพี่น้อง พาเบิ่งซุบ่อนเลย เพราะว่ามื้อนี้เฮามาเช้า โบสถ์ก็มีคันได้เปิดอยู่ อันนี้ก็เป็นเสด็จพ่อ ร.5 นี่ เสด็จพ่อ ร.5 เฮา พุ้นก็สิเป็นโซนหย่อม โซนธรรมชาติ โซนซากุระเนาะพี่น้องเนาะ นี่ต้นซากุระ เสียงนกเสียงกา โอ้ ต้นซากุระงามพี่น้อง เดี๋ยวเฮามาเบิ่งต้นซากุระสีชมพูดีกว่าเนาะ อันนี้ก็เฮาอยู่วัดไทยเดนมาร์กพรหมวิหาร หรือว่าง่ายก็คือ Watthai Denmark Copenhagen นี่ต้นซากุระสีชมพู มาฮอดแล้วพี่น้อง ตอนนี้เฮาก็อยู่ใต้ต้นซากุระ นี่ งามงามงาม ใต้ต้นซากุระนี่ อย่างงามเลยนะ เห็นบ่ นี่คือต้นซากุระเด้อพี่น้อง บางคนมีใครได้เคยเห็นดอกซากุระ เดี๋ยวถ่ายคือๆ ให้เบิ่ง อันนี้ก็ดอกซากุระ พุ้นน่ะ มีแต่ดอกงามๆ เนาะ อันนี้เฮาก็อยู่เมือง copenhagen ถ่ายให้พี่น้องได้เห็น พี่น้องได้เบิ่งเนาะ อันนี้ก็คือวัดไทยเดนมาร์ก นี่เห็นบ่พี่น้อง ป้ายนี่ นี่มีดอกซากุระพร้อมเด้นี่ วัดไทยเดนมาร์กพรหมวิหาร หรือว่าวัดไทยเดนมาร์ก copenhagen เนาะ ถ่ายให้พี่น้องได้เห็น พี่น้องได้เบิ่ง เอา มื้อนี้ก็พอส่ำนี้เนาะ พี่น้องเนาะ สบายดี